สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะที่ TKF Racing เหมือนเดิม วันนี้นะคะจะพามาดูอะไรเท้าความกันก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ลงคลิปนะคะ เปิดตัวขายเจ้ารถคันแรกของแจมหรือเจ้ามินิจอห์นคูเปอร์เวิร์คของแจมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามานะคะ กันเยอะแยะเลยนะคะ ก็ยังไงแล้วรอพี่ๆเข้ามา test กันที่โชว์รูม TKF Racing นั่นเอง แต่หลายๆคนตอนนี้ในช่องก็คงจะเห็นว่าโอ้ยมีรถทุกคันเลย แต่มันมีรถคันหนึ่งเนี่ยที่มันค่อนข้างหายไปจากช่องของเรานั่นเอง เป็นรถอะไร นี่เลยเจอเท้าความจากรอบที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำประกาศขายรถมินิก็นี่เลยเราก็จะมีรถคันใหม่เข้ามา เพราะว่าอะไรคะ รถ GT-R หรือ R สามสิบห้า เนี่ยได้ห่างหายไปจากห้องห่างหายจากคอนเทนต์สุดไร้สาระของแจมไปตั้งนานแล้วนะคะ วันนี้น้องเขาได้กลับมาอีกแล้วในฐานะมังกรแดงต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นปีงูใหญ่หรือปีมังกรค่ะ ก็รถ GT-R คันนี้เนี่ยเป็นสีที่บอกเลยว่าไม่เคยได้ทั้งขับเอง ไม่เคยขายได้เลยนะคะ สีนี้แต่เป็นสีที่เห็นตามท้องถนนเนี่ยถือว่าเยอะนะคะ แล้วก็เป็นสีที่โดดเด่นสวยงามมากสำหรับ R สามสิบห้า สีแดงค่ะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าเห็นแต่คลิปม้าบ้าง กบบ้าง รถไฟฟ้ารถถ่านหินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เห็นก็อดซิลล่าเลย ก็วันนี้พามาเห็นก็อดซิลล่ากันอีกแล้ว แต่บอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยยังไม่ใช่รถของแจมนะคะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าการที่ป๊าเขาเนี่ยไปซื้อเจ้าม้ามานะคะ เราต้องเป็นเพื่อนกับแบงค์กันไปสักพักกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าฝากขายนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่าเอามาให้น้องแจมเนี่ย แล้วก็ให้ที่ ที เค เอฟ นะคะ ตรวจเช็คเพื่อรอขายนะคะ แล้วก็เอามาให้แจมเนี่ยได้มาขับเล่นนั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามารีวิวเจ้า GT-R R สามสิบห้า เป็นรถใหม่ด้วยค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นั่นเอง ใหม่จริงๆค่ะ เพราะอะไรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยรถของที่แจมได้มาเองนะคะ ก็จะเป็นปี ศูนย์แปด ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าพี่ๆได้ดูคลิปของเรากันมาด้วยกันตลอดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้คร่าวๆกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ด้านหน้าพามาดูรอบคันภายนอกกันก่อนนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบ สิบสอง กันชนทุกอย่างเดิมหมดค่ะ เปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนแค่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าอันนี้อัปเกรดมาเป็นไฟหน้าของปี สองพันสิบเจ็ด เรียบร้อยนะคะ สวยขาวเด่น จริงๆ เห็นไหมคะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยรถเนี่ยอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนบางคนก็แล้วแต่ชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบ original เดิมๆ บางคนอาจจะชอบรูปลักษณ์ของ minor change แบบใหม่นะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแค่บางชิ้นนะคะ อันนี้ก็จริงๆ เปลี่ยนแค่ไฟหน้านะคะ รับกับเจ้ากันชนเดิมเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะคะ รถก็ดูใหม่ขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะมากันที่ด้านข้าง ด้านข้างอันนี้นะคะ พามาดูกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เป็นล้อเดิมนะคะ พร้อมกับมีเบรกนะคะ นี่ ยางทั้งหมดนะคะของรถที่เวลา TKF Premium Used Car เนี่ยนำมาขายนะคะ ก็จะมีการเช็คยางนะคะ นิดหายไปนิดเดียวก็เปลี่ยนยางให้ลูกค้าทันทีค่ะอ่าเดี๋ยวพามาดูรอบคันนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัว detail โลโก้ GTR ต่างๆ หูกระจกค่ะ ยางเยิงตามขอบตรงขอบนะคะ ยังดีสวยงามอยู่ค่ะ สิ่งที่บอกเลยนะคะ ว่าตั้งแต่แจมเนี่ยได้ขับและได้ขายและได้เคยไปขายที่งานมอเตอร์โชว์มานะคะสำหรับรถ GTR คือไอ้ตรงแผ่นตรงนี้ตรงที่จับนะคะ ค่อนข้างจะเป็นรอยเยอะ แต่อันนี้นี่บอกเลยนะคะว่านี่เห็นไหมคะรอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ สวยงดงามอลังการนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย อันนี้นี่ หน้าหลังนะคะล้อขอบ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะ บั้นท้ายของ GTR ใหญ่มากเป็นสง่าไฟโดนัทนะคะ นี่เลย โลโก้ทุกอย่างนะคะ ก็ original หมดนะคะ พร้อมกับ wing ตรงนี้นี่ สวยงามรอยเลยไม่มีค่ะ นี่เห็นไหมคะ diffuser หลังนะคะ สวยไม่มีรอยจับได้ค่ะ ไม่สากหน้าน้องยังสากกว่าอีก มาค่ะ ด้านสุดท้ายก็เหมือนกันค่ะ ขอบเขิบตรงนี้ทุกอย่างนะคะ ก็ยังสวยงามหมดอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในรถนะคะนี่เลยอะเปิดฟงเปิดไฟกันให้เห็นนะ แผงประตูของเขา เปิดไฟให้พี่ๆชมก่อน นี่เลยค่ะ แผงประตูเห็นไหมคะนี่ แผงประตูนี่นะคะ ก็ยังใหม่ หนังหนึ่งนี่ไม่มีเหี่ยว ไม่มีขาด ไม่มีถลอกอะไรเป็นรอยนะคะ นี่ เป็นแผงประตูนะคะ เป็นดำตัดแดงสวยมากนะคะ ตามสไตล์ GTR ค่ะ ในส่วนของตัวที่ปุ่มกดปุ่มนะคะ
Okay.
ถ้ารถที่มันสภาพไม่ค่อยดีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรอยเล็บนะคะ อันนี้นี่ก็ถือว่ามีแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสอง นั่นเอง นี่อะหลังคงหลังคา งดงาม เหมือนเรากำลังส่องหาเหมืองแร่อะไรกันอยู่มีไฟด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อที่พวงมาลัยค่ะ ขออนุญาตเปิดประตูนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นกันชัดๆ นี่นะคะ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนี่ สวยงามอยู่ค่ะ บอกเลยว่าที่เราเนี่ยขายรถขายเร็วๆนะคะ ตรงนี้มีรอยนิดนึง ก็ถือว่าแจ้งนะคะ นี่ตรงนี้มีรอยแค่นิดเดียวค่ะ นี่ตรงนี้มีรอยนิดนึง แต่ถือว่านิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหนังทุกอย่างเนี่ยไม่เหนียว แล้วก็ยังเป็นทรงที่ดีอยู่นะคะ ไม่มีการปริไม่มีการขาดอะไรค่ะ นี่ดูได้เลย แล้วก็นี่นะคะในส่วนของตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ของเดิมนะคะ original ค่ะ ไม่ได้มีการใส่แต่งอะไรทั้งนั้น คอนโซลกลางนี่ ยังสวยสดงดงาม เกียร์เกอร์ไม่มีเหี่ยวตึงเป๊ะทุกระเบียบนิ้วค่ะ นี่กุญแจนะคะ เหมือนเดิมตามสไตล์ GT-R และก็ยังไม่พอนะคะ เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะ Recaro นะคะ เป็นเบาะ original เหมือนกันค่ะ เบาะของเขานี่อะหนังของเขาเนี่ยยังตึงไม่มีการขาดไม่มีการอะไรนะคะ ถามว่ามีร่องรอยไหมต้องมีค่ะ เพราะว่าเป็นร่องรอยของการใช้งานนะคะอ่าแล้วมาดูเบาะต่อไปกันเลยนะคะสำหรับเบาะฝั่งคนนั่งข้างคนขับนั่นเองค่ะ ขนาดเบาะคนขับนั่งเนี่ยมันยังสวยตึงขนาดนั้น เบาะด้านข้างเนี่ยมันจะไปเละได้ไงไม่มีวันค่ะนี่เลยเบาะด้านข้างก็สวยสดงดงามนั่นเองนะคะ แต่ บอกเลยคันนี้พิเศษมากๆ สิ่งสิ่งนี้เรียกว่า ผ้ายางหรือพรมหรืออะไรก็ตามที่เป็นของ GT-R นะคะ เป็นคาร์บอนนะคะ แล้วก็เป็นพรมนะคะ สีแดงพร้อมกับโลโก้ GT-R อันใหญ่ยักษ์ ใหญ่ยิ่งกว่ากำปั้นของน้องแจมนะคะ ใหญ่พอๆกับโลโก้ด้านหน้าของกันชนรถเลยนั่นเองนะคะ คันนี้มีให้ด้วยค่ะสำหรับพรม GT-R นั่นเองนะคะ อันนี้บอกเลยว่ามูลค่าเนี่ย แสนหนึ่งนี่เกือบได้ไม่ได้ทอนนะคะ บอกตรงแสนหนึ่งเกือบไม่ได้ทอน ก็ให้กันไปเลยค่ะ แต่บอกเลยคันนี้ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันก่อน ด้านหลังนะคะก็เป็นที่นั่งสำหรับผู้โดยสารข้างหลังนะคะ เพิ่มเติมนี่เบาะตึงเหมือนเดิมไม่มีร่องรอยอะไรทางนั้นนะคะลำโพงก็ตามสไตล์ GT-R ค่ะ เราทราบกันดีอยู่แล้วรีวิวกันไป สิบ ล้านรอบก็คือ Bose นั่นเองค่ะ แต่ ของแต่งของที่ได้กลับบ้านไปที่ลูกค้าจะคุ้มเนี่ยไม่ได้มีแค่ไพ่พรมหรือผ้ายางที่ให้ดูนะคะ ในตัวของหน้าเครื่องเนี่ย แล้วก็ยังมีอะไรอีกให้เซอร์ไพรส์กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าเครื่องกันต่อเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านั่นเอง เป็นลูกช่างต้องอดทน เปิดฝากระโปรงต้องเปิดให้เป็นทุกคัน นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นชุดเครื่อง จี ที หกร้อย นั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนตัวสีทองอันเป็นเด่นเป็นสง่านี่ก็เลย นี่นะคะก็เป็นถังดักไอนะคะ แล้วก็ถังพักน้ำ Top Secret นั่นเอง แต่ยังไม่พอนะคะ นี่เลยก็เป็นท่อยาวๆนะคะ ท่ออินเตอร์แล้วก็ blow off นะคะ เป็นเกรดดีนั่นเองค่ะ และที่พิเศษอีกนะคะ คันนี้เนี่ยแรงม้า หกร้อย บวกบวกนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้ในคลิปหน้าเลยนะคะ ว่าจะเอาวิ่ง dyno โชว์ซะหน่อยว่ารถฝากขายที่ TKF Premium Used Car เนี่ย มันจะเด่น มันจะแรง มันจะสวย มันจะเท่สักขนาดไหนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Nissan GT-R R สามสิบห้า นะคะ สีแดงต้อนรับปีมังกรเลยนะคะ และลืมบอกไปคันนี้เป็นรถปี สอง พันสิบสอง ยู เค Spec นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับวนกันสักทีหนึ่งกันก่อนดีกว่าค่ะ เทคนิคของการปิดฝาหน้ารถ GT-R นะคะ เราไม่วางค่ะ เราโยก ไปค่ะ ไปลองขับกันเลย โอ้ ก่อนจะออกไป เรามี GT-R ใครสนใจนะคะ GT-R เอ่อ ผ่อนน้อยสบายกระเป๋าติดต่อได้ Nissan TKF ค่ะ อ่ะ ไปเรื่องของเรากันต่อค่ะ TKF Premium Used Car นะคะ ก็ยังต้องขายกันต่อไปค่ะ คันนี้นี่บอกเลย เสียงเครื่อง GT-R เนี่ยเป็นเสียงที่แค่สตาร์ทนะคะ ก็รู้ขนาดบอกตรงน้องชีสเนี่ยอายุแค่สามขวบนะคะ อยู่คุกคีกับวงการรถยนต์ของทางที่บ้านเนี่ย ธุรกิจของที่บ้านเนี่ย น้องชีสจำได้นะคะว่าเวลารถเนี่ยเสียงนี้มาเนี่ยคือพ่อกลับมาแล้วค่ะ ก็คือเป็นเสียงรถ GT-R นั่นเองน้องชีสจำได้ค่ะ
Okay.
ไปกันต่อค่ะ นี่ รถนี่ รถที่แรงม้ามันเยอะๆนี่มันก็จะมีความเร็วนะคะ แล้วก็มีความขับสนุก ไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่น เท่านั้นค่ะ พร้อมทั้งนะคะ อย่างที่บอกไปเป็นรถของลูกค้าของเราเองทุกคันที่ TKF Premium Used Car เนี่ยสามารถดูประวัติได้นะคะ ในประวัติของ TKF Racing ค่ะ ลูกค้ามีการนำเขาเข้ามาใช้บริการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว รับประกันได้เลยว่าดูแลรถอย่างดีแน่นอนนะคะ ไม่มีการทิ้งน้ำมันเครื่องให้มันค้างเหนียวตายอยู่ในรถนะคะ ไม่มี มาต่อค่ะ เห็นไหมคะ นี่ แจมรีวิว ง่ายๆ บ้านๆ เรียกง่ายๆก็คือโง่ๆค่ะ รถมือสองที่ดีคือรถที่แอร์เย็นนะคะ นี่ผมปงผมปิว มีทุกคลิปค่ะ สามารถ search คำว่า TKF Premium Used Car แล้วก็ดูรถมือสองที่แจมขายทุกคันได้นะคะ ต้องแอร์เย็นผมปลิวค่ะ นี่เลย ตรงนี้นี่ก็จะเป็นถนนที่มันไม่ดีหน่อยนะคะ ช่วงลงช่วงล่างเขานี่ก็สบาย เห็นไหมคะว่าตามสไตล์นะคะที่แจมพูดตลอดเวลาเบาะของรถ GT-R เนี่ยเป็นเบาะที่นั่งสบายมาก เป็นเบาะที่โอบตัวได้ดีมากนะคะ เบาะของรถ GT-R เนี่ยสำหรับแจมนะคะ นั่งสบายอย่างกับเบาะของรถ Panamera เลยค่ะ แต่รถพานาเมล่าเนี่ยเรียกว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรถทำเท่ค่ะ รถคนเท่ๆนะคะที่จริงๆ ส่วนใหญ่แล้วรถคนเท่ๆเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยสบายแต่ GTR เนี่ยถือว่าเป็นรถที่สบายอย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่สองเนี่ยเป็นรถที่สามารถมีเพื่อนได้ด้วยค่ะ อย่างที่สามนะคะ ท้ายสัมภาระเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะมากกว่ากว่ารถทำเท่นะคะ หรือแม้แต่เจ้าเฟอร์รารี่ของตัวเองก็ตามนะคะ รถทำเท่นี้อันนั้นไม่ได้เก็บของได้แต่ GTR เนี่ยเก็บได้ยันถุงกอล์ฟและก็กระเป๋าเดินทางใบเล็กหนึ่งใบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะรถคันนี้เนี่ยเราสามารถไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ มีเพื่อนก็ได้ค่ะ แถมเท่ด้วยค่ะ ลงจากรถนี่นะคะเป็นผู้ชายคนมองเขาก็ว่าเท่ ไม่ได้เท่แค่กับสาวๆนะคะ เจอผู้ชายที่เวลาเหมือนกับตามข้างนอกเนี่ยเห็นเราจอดลงมาเราเป็นผู้ชายลงมาเนี่ยเขาก็ว้าวนะคะ และยิ่งใครนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยบอกเลยว่ารถ GTR เนี่ย work มากนะคะ ลงมาปุ๊บเนี่ยเราสวยกว่าเราลงลงมาจากปอร์เช่อีกนะคะแจมขอพูดตรงๆเลยว่าเราขับรถเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วลงมาจากรถ GTR เนี่ย แจ่มมาก จากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ เราขับปอร์เช่เนี่ยไม่มีใครคิดจะมองเลยค่ะ เราขับ GTR เนี่ยให้รถมันเก่าแค่ไหนนะคะ ลงมาเนี่ยแรงตามองที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากค่ะ อ่า อีกสักที
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
เป็นไงคะ โอ้โห ลงมาจากรถอย่างที่บอกเท่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเจ้าน้อง GTR นะคะ สีแดงต้อนรับปีมังกรคันนี้นะคะ แถมเป็นรถปีใหม่รถปี สองพันสิบสอง ด้วยค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ TKF Premium Used Car นั่นเองนะคะ นี่เลย สามารถเข้ามา test drive รถนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่โชว์รูมของเราค่ะ TKF Racing เลยนะคะ ยังไงวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากใครสนใจอยากได้ข้อมูลรถเพิ่มเติมและยังไม่สะดวกมาก็ทัก LINE at TKF Racing ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอติดตามชมแรงม้าเจ้าน้องคันนี้ได้เลย บ๊ายบายค่ะ